สีกันนะ สีนี้นะคะ ของออร์แกนิกนะคะนี่ลงสีนี้นะนี่ผมสีนี้ ให้มันติดผมงอกอ่ะเพราะผมลูกค้าส่วนมากจะผมงอกกันทั้งนั้นเลย โอเค อันนี้เราก็จะมาโกกกันนะคะ ลงสีนะคะ
หนูไปสอบไหนเนี่ย น่าสอบเกษตร สอบเกษตร
โอเค อันนี้เราก็ลงสี
เกษตรแล้วก็นอกอ่ะ
บางเขนนะคะ ได้ อันนี้เราก็เข้าอบนะ
นั่งหายาก
เสร็จนะพ่นด้วยสปานาโนกันเดี๋ยวเสร็จเรามาดูกันใหม่อ่ะทำแล้วนะสีสวยนะคะนี่
โอ้ยย้อม ย้อมใช่ไหม
ย้อมสีสีสวยสีสวย
ไม่เคยย้อม
เงาดี ผมเสียทำสีนี้มันก็จะดูแบบว่าผมเยอะขึ้นหน่อยไปแล้ว อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
วางยา ไอ้ลูกสะใภ้ไอ้หอยหมูนะ
อ้าวอันนี้ก็ เห็นป่ะสวยแล้วค่ะนี่ผมดูดีเลยป่ะสีสวยถูกใจนะเห็นไหมคะเปลี่ยนทรงแล้ว ผมก็ดูค่อนข้างจะเสียช็อตงอตก็เลยตัดออกหน่อย <laughs> อันนี้ก็เสร็จกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สวยไปเลยเปลี่ยนทรงมันเดี๋ยวดีแล้วค่อยว่ากันเพราะว่าโกกบ่อยด้วยไง ผมอะซ้ำเชื้อมาก
โกกบ่อยบางทีอะ